ดีค่ะ มามามื้อนี้ยายพาคัดถั่วงอก ถั่วงอกงามงามจ้ะมึงดู ถั่วงอกงามงามไอ้ลูกอันอันลูกขายผัดไทยจ้าขายผัดไทยเฮ็ดไปส่งลูกลูกหาแนวให้เฮ็ดดีแล้วดีแล้วบ่มีเวียก บ่มีเวียกคัดถั่วงอกลูกให้ลูกไอ้กะละมังหนึ่งคัดแล้วล่ะจ้านี่จ้าคัดแล้วแล้วกะละมังหนึ่ง คัดแล้วกะละมังหนึ่ง <laughs> ยายก็สิคัดไอ้พี่นะ เฮ็ดนะ เหลืออีก งามงามอันนี้อ้วนอ้วนจ้ะ อืม อีกหม้อนึงอีกเต็มจ้ะ จ้ะ คัดไปส่งลูกจ้าลูกขายผัดไทยอยู่ตลาดนัด อ่าช่วงเช้าเพิ่นพากันเฮ็ดงานช่วงบ่ายไอ้ อันช่วงบ่ายไอ้ขายของขายผัดไทยขายไอ้พวกไอ้ อ่าข้าวขาหมูข้าวไอ้หมูกรอบทุกอย่างเลยจ้ะ จ้ะ อันนี้คัดแล้วเอาออกไป
Niin, ja se sanoi, että se yrittää tulla puoleen päivään mennessä sitten aamupäivällä.
จ้ะอันอัน อันยายแซ่ละอันนั่นเครื่องห่อเครื่องกล่องไหมจ้ะบัดนี้ยายเลยปลูกใส่หม้อ ปลูกใส่นี่ปลูกใส่นี่บาดนี้สรุปแล้วอันนี้มันคืออ้วนกว่าหมู่บัดนี้อ้วนอ้วนแหมอันอันที่ยายปลูกใส่นี่นี่จอยเด้อบัดนี้นี่นี่ที่ยายคัดแล้วอันนี้มันอ้วนอ้วนแหมเอ้ามันต่างกันจังหม่องใดบัดนี้ <laughs> โอ้มีตั้งมีแปลกๆต่างกันดีเนาะอืมมายายพาคัดถั่วงอกว่างๆเฮ็ดซอยลูกจ้า
En minä tiedä kuka Salmijärvi tämä on. Minä en
ว่างๆเฮ็ดซอยลูก
Minä tunnen vain sen naapurin Salmijärven ja se on kuollut alasti. Asuu Matonvaarassa asuu ainakin yksi sitten ja niin tuota Sakari
คัดประมาณชั่วโมงนึงค่ะเออ หม้อหนึ่งกับกะละมังนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละจ้ะ
Ei sillä ole merkitystä, kuka se on, en minä tiedä. Ei ole Viikkolakaan, ei tässä mitään.
เสียงตาคุยโทรศัพท์
Maanantaina.
กับลูกค้าเพิ่น
Niin, nyt, nythän on se.
เออตอนแรกสิได้อันประมาณอัน สี่ห้าโมงแลงเลยจ้ะสิไปส่งลูก สิไปย้ายของซอยเพิ่น
Ei oo.
เพิ่นก็เลิกงานบ่ายสาม จะมาขายของต่อ
Ja selväs, tämä asia selvä.
อยู่ไสก็บ่อดตายเนาะค่ะเนาะขยันเนาะค่ะเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดลูกหางานให้เฮ็ดโอ้ยดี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  พอมันปลูกง่ายๆถั่วงอกเนาะเฮาแช่เฮาอั่นเปลี่ยนน้ำเช้าแลง สามมื้ออากาศช่วงนี้อากาศมันดีจ้ะอากาศมันอุ่นอากาศมันนั่นมันก็เลยเกิดยาวยาวเร็ว แต่ยายอยากรู้นะผู้ใดไอ้ไอ้อันรู้คอมเมนต์แหน่ไอ้ปลูกใส่ไอ้ปลูกใส่นี่เป็นหยังมันคืออ้วนกว่าปลูกใส่หม้อ อันนี้ปลูกใส่อันนี้อ้วนกว่าแหม มีมีกะละมังอันนี้อ้วนกว่าหมู่อันนี้ยังจ่อยอยู่เดะนี่ยังจ่อยอยู่ในหม้อนี่จ้ะ อืมอืม แต่ก็ขึ้นงามเต็มหม้อขึ้นงามอยู่จ้ะแต่หังบ่อ้วน แต่ปลูกใส่อันนี้แหมอ้วนอ้วนแหม <laughs> เอาคือแปลกแท้ อืม มาจะมามาคัดถั่วงอกนำกันเลือกถั่วงอกนำกัน คัดถั่วงอกเลือกถั่วงอกนำกันจ้า อาทิตย์หนึ่งจะให้เอ่อก็สิได้เฮ็ดสองเทื่อล่ะจ้า สามสองกะละมังนั่นแหละอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองเทื่อเอาไปส่งลูก จ้าพอได้ขายอยู่จ้าขายอยู่ตลาดนัด ผัดไทยอาหารไทยอะเนาะ ขายอยู่ตลาดนัดอยู่เอ่อเพิ่นกางเต็นท์ขายไหมจ้า อืมขยัน ถึงเฮ็ดงาน โบน่ะเฮ็ดอยู่โรงแรม ไอ้น้ำน่ะเรียนหนังสือ เลิกโรงเรียนเพิ่นนำพะไอ้ผู้หนึ่งเลิกโรงเรียนผู้หนึ่งเลิกงาน ค่อยได้มาขายของจ้ะ แม่ก็เลือกถั่วงอกให้ซอยเลือกถั่วงอกบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวเฮ็ด ได้ประโยชน์แม่ก็ได้ประโยชน์ซอยลูก อยู่ว่างๆจ้ะอยู่ว่างๆ แต่คิดว่าอาทิตย์หนึ่งได้เฮ็ดอยู่ดอกสองได้เลือกอยู่ดอกสองเทื่อปลูกสามกะละมังนี่แหละจ้ะ ก็พอได้ขายอยู่นะ เพราะว่าพวกไอ้ พวกพม่ากับเอ่อคนไทยก็หลายอยู่จ้ะในจังหวัดที่อยู่นี่สี่สิบกว่าคนอยู่ พวกเอ่อฝรั่งก็กินนี่แหละจ้ะผัดไทยน่ะ เขาก็บ่ใส่พริกเอา บ่ใส่พริกป่นจั่งซี้นะ คันเราได้ใส่ถั่วงอกมันแบบแซ่บเดะล่ะผัดไทยมันหอม หอมแซ่บกว่ากันไหมจ้ะ ยายต้องคัดให้แล้วก่อนไอ้ บ่ายโมงเดะนี่เพราะว่า สิไปเอาไปส่งลูกเพราะว่าไปส่งก่อนเวลาเพราะว่าสิไป ขนของพร้อมมื้อนี้จ้ะขนของไอ้ มาร้านให้ลูก อิหยังของเพิ่นบุเพิ่นโทรมาหาตาเมื่อวานค่ำค่ำ นี่แล้วก็เอิ้นหยังก็ work for home work from home work from home นี่เฮ็ดงานอยู่บ้านนี่โอ้ยจะมันถูกซะ <laughs> ก็ดียายก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกยายก็ กินเงินสวแล้วยายก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่ซอยลูก ซอยเท่าที่ซอยได้ ได้เร็วอยู่จ้ะ ใส่น้ำซาวขึ้นแล้วก็มา คัด มันบ่มี มันบ่หนักหยังเนาะ เอาก็สำบาย เราเฮ็ดอยู่ร่มเฮ็ดอยู่โต๊ะเฮ็ดอยู่เรือนเรา เฮ็ดอยู่บ้านเรามันก็สำบาย เวลาเข้าไปในเมืองไปธุระก็จั่งเอาไปส่งลูก ไปซุปเปอร์ไปหยังค่อยเอาไปส่งลูก ลูกก็เปิดสายอยู่เปิดเปิดช่วงบ่ายจ้ะ เสียงดังบ่น้อฟังข่าวไปนำเด้ มีข่าวช่องไทยฟังไปนำ เปิดทีวีช่องไทยเบิ่งไปนำไหมจ้ะ ถือโอกาสฟังข่าวไปนำ กับเพื่อนไปเนาะ เราเฮ็ดงานไปนำ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ เอาไป คัดปลูกสามกะละมังนี่ละกล่องหนึ่งสิได้สามกะละมังนี่แหละจ้ะเพาะ
แรกๆก็หึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามทำใจอะว่าเฮ้ยก็คือมันเป็นชุด มันเป็นชุดว่ายน้ำสองพันสิบเอ็ดไงมันเป็นชุดที่แบบกระแสนิยมนะใส่แบบนี้แล้วสวย ใส่แล้ว มันดูดีอะไรเงี้ยผมก็แล้วผมก็มองว่าช่วงเนี้ยเขาก็ผอมช่วงนี้เขากำลังภูมิใจนำเสนอแบบ เอ่อน้ำหนักที่แบบ เข้าน้ำหนัก สิบห้าเองอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออ มันใส่อยู่ในช่วงนี้แล้วอ่ะกำลังผอมเลยก็อยากจะโชว์สวยซะหน่อยก็เลยโอเคทำใจไม่ว่ากัน ตอนนั้นตกใจไหมคะ โอ้เห็นตอนแรกตกใจมาก นะครับ มัน
อืมกะละมังนี่อ้วนอ้วนมึงดู
แต่ก็ต้องมองว่า
อ้วน
ถ้าเกิดว่าหนู
อ้วนงาม
แล้วมาใส่แบบเนี้ยแล้วโดนด่าแบบนี้น่าน่าเป็นห่วงกว่านะเพราะฉะนั้นหุ่นดีๆใส่แบบนี้ดีแล้วล่ะ ก็มองให้เป็นศิลปะไป สกรีนไหมเหรอครับสกรีนนะประมาณสองสามข้อ
ขนาดซาวน้ำไอ้ขึ้นจากน้ำเด้นี่ยังไอ้ไอ้
ให้ดูแบบ
ไอ้เม็ดกาดมันยังหลายอยู่
แล้วหนูใส่อะไรบ้างเนี่ยแต่ที่เลือกเลือกมาเนี่ยหนูบอกหนูใส่ทุกอย่าง สั่งมาหมดแล้ว
เนี่ยบอกตามตรงเราเองก็เข้าใจน้องธัญญาเพราะว่าแบบโอ้โห สั่งซื้อชุดมาก็อยากจะถ่ายรูปให้มันสวยๆ
ถูกต้องแล้วเขาก็มีแบบว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอาวุธอะ
ถ้าวัยเนี้ยไปเที่ยวทะเลแล้วไม่ถ่ายจะไปถ่ายตอนไหนแม่
โอ้โหวัยวัยเราคนก็จะเครียดกันนะ
แม่ก็ยังถ่ายได้หนูไปหนูไปมีคนไปสไลด์แขนดูอยู่แม่ ในโทรศัพท์อะมันต้องแบบซูมซูมซูมอะแม่ ของแม่บุ๋มก็ไม่ธรรมดาอันนี้ก็เป็นความสวยความงามดูเป็นศิลปะ
คือแต่ล่าสุดขอโทษคุณจำได้ไหมที่กรณีที่มีสาวทักแชทน้องธัญญาเพื่อ เอ่อคือคือขออ่ะคือ
คือตอนแรกผู้ชาย
ตอนผู้ชายก่อน
ตอนแรกเหมือนติดต่องาน แล้วถามว่าน้องธัญญาให้ทำอะไรบ้างธัญญาบอกว่าให้ไปนัวเนียกับแฟนก็คือให้ไปเป็นคู่เลสเบี้ยน
อ่า
เป็นการจ้างสองหมื่นบาท
แต่ทีนี้เนี่ยล่าสุด ไม่ได้ไปทางธัญญาค่ะไปทางหนุ่มออฟเราเนี่ยแหละเจ้าตัวถูกสาวปริศนา
คัดไปนำฟังข่าวไปนำเราก็เพลินเนาะแป๊บเดียวก็แล้ว
ค่ะแต่กลายเป็นว่าอยากได้เบอร์โทรศัพท์ของน้องธัญญาอาสยามแฟนสาวเสีย
เฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเฮ็ดเรือนเฮามันเฮาบ่ได้ฟ้าวไปไสดอกจ้ะ ใจเย็นๆมีเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมง
ล่าสุดนะคะอย่างที่เห็นค่ะหนุ่มออฟนะคะ
คุยกับ เอฟ ซี ไป
เอาข้อความแชทเนี่ย
มีความสุขไปเพลินๆไป
บอกว่า
แป๊บเดียวก็แล้ว
น้องถ้ามาคุยแบบนี้เดี๋ยวพี่
เฮ็ดหยังกันเฮาบ่ฟ้าวมันบ่เมื่อยเนาะค่ะเนาะเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคัดไปเรื่อยๆเพราะเฮาว่าง
นะคืออ้างว่าสนใจที่ดินแต่ไม่คุยเรื่องที่ดินอีกเลยอาจจะที่ดินแต่คนละแปลง
ค่ะ เออไม่รู้เป็นสนใจแปลงไหนนะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันต่อเนื่องเลยนะคะบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยอย่างนี้ก็ได้เหรออ่านแล้วปากสั่นค่ะเอออย่าด่าแต่มาอยากด่าแต่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวมีดราม่าสงสารพี่กระรอกน้อย
ใช่
ข้อความใน direct message อะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เราไม่สนิทเนาะแม่เนาะหนูอะน้อย
โอ้มันอันอ้วนมันนั่นใหญ่มันหลอกคัดง่ายอันนี้แหม กะละมังนี่แหม
ไลน์เยอะมากเลยนะ direct ขอ
ยายสิลองไอ้เปลี่ยนใส่กะละมังนี่อย่างเดียวซื้อกะละมังนี่มาอย่างเดียวดูมันก็ยังอ้วนดี ถั่วงอกอ้วนขาวงามแหม อันที่ปลูกในหม้อผัดผัดจ้อยกว่ากันผัดอัน ต้นเพี้ยวกว่ากันแหม อันนี้ผัดใหญ่กว่ากัน เอ้าก็แปลกแท้ มันเป็นนำหม้องปลูกใส่อยู่เดะนี่โอ้ได้ได้รู้บทเรียนได้รู้เป็น เราสิได้รู้จัก อันใดมันอ้วนเราก็สิปลูกใส่อันนั้นเนาะนี่ปลูกใส่อันนี้แล้วอ้วนแหมอ้วนขาวงาม อืม โอ้ พ้อกันคลิปหน้าจ้ายายบ่อยากให้มันคลิปมันยาวเบิ่งดูอ้วนอ้วนงามงามแหมอันกะละมังนี่แหมเบิ่งกะละมังนี่ดูบัดนี้บัดจ่อย นี่ จ่อยแต่ก็งามอยู่ดอกเงาะจ่อยงาม กะละมังนี่เพิ่นงามงามแหมทั้งขาวทั้งอ้วนโอ้ทั้งอ้วนแหมมันอ้วน ถั่วงอกมันขาวอยู่แล้วเนาะ นี่ใกล้สิหมดแล้วล่ะจ้ะกะละมังนี่ใกล้สิหมดแล้ว อืม คัดเล่นไปเรื่อยๆเฮาว่างเนาะ พอมันมีในตู้เย็นอยู่เอาไปเตรียมไว้ให้บ่ให้ขาดจั่งซี้นะจ๊ะ โอ้ยกะละมังนี่ก็งามงามมึงดูแต่มันหั้งอยากจ่อยหน่อยนึงจ้ะถ้าหม้อนี่ก็งามอยู่แต่หั้งจ่อยหน่อยนึง เอ้าก็ว่าเลือกดีแล้ว ก็ว่าเลือกดีแล้วพุ่นน่ะ อันนี้งามไหมจ๊ะมึงดู โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้ยายพาไอ้ไอ้คัดถั่วงอกเลือกถั่วงอกไปให้ลูก จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้หน่อย ถั่วงอกยายเพ็ญ